สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแต๋มเหมือนเดิมกับเมนูง่ายๆ สามารถทำได้เองที่บ้านเลยนะคะ เลยค่ะ กับเมนูนี้เลย เมนูบ้านๆ เมนูทำง่ายๆ เมนูที่ทำแล้วกินหรอย เมนูที่หลายๆ คนอาจจะไม่เคยกินเลยค่ะ กับเมนูนี้เลยค่ะ ยำลูกเขือค่ะ ลูกเขือที่เราเอามายำวันนี้ก็จะเป็นลูกเขือสุกนะ ลูกเขือที่มันกรอบๆ นะ เพราะว่าลูกเขือพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วคือไม่ค่อยมีคนกินนะ เราก็จะเอามายำค่ะ กระบวนการในการยำก็ไม่ยากเลยค่ะ เราก็จะเอาลูกเขือที่ลูกเขือสุกๆ เนี่ยได้ทุกชนิดเลยนะ เอามาฝานเป็นชิ้นเล็กๆ บางๆ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะเอาลูกเขือที่เราฝานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปแช่น้ำเกลือค่ะ ไม่ให้มันดำนะ จากนั้นหรือว่าใครจะเอาไปต่อด้วยการแช่นอกน้ำแข็งก็ได้เพื่อเพิ่มความกรอบนะ แต่อันนี้แล้วแต่เลย แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ เตรียมในส่วนของลูกเขือเสร็จแล้วเราก็จะไปเตรียมในส่วนของเครื่องยำค่ะ เครื่องยำก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ มีหัวหอมหัวเทียมนะ แล้วก็ปลาแห้งสักหน้อยหนึ่งค่ะ เพิ่มรสชาติ เพิ่มความหอมนะ แล้วก็โขลกทุกอย่างให้รวมกันค่ะ แล้วก็ใส่เคยลงไปหน้อยหนึ่งค่ะ ในส่วนของความเผ็ดนี่เราสามารถเพิ่มดีปลีตามรสชาติที่เราต้องการเลยค่ะ เราคลุกทุกอย่างเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะ เราก็จะซอยตะไคร้หรือว่าซอยไคร้ของเราเนี่ยนะ เป็นแผ่นบางๆ เลยค่ะ โรยตามไปแล้วก็ตามไปด้วยใบมะกรูด เพิ่มความหอมไปอีกสักหน้อยหนึ่งแล้วค่ะ อย่างให้เข้ากันลองปรุงรสดูเลยค่ะ ชิมรสตามเราชอบ ชอบเค็มเติมเค็ม ชอบหวานเติมหวาน ตามรสชาติที่เราชอบ บอกเลยค่ะ เมนูนี้ถ้าใครที่ยังไม่เคยกินต้องลองนะ บอกว่าซาวข้าวร้อนๆ ไอ้ยะ หรอยมากเลยค่ะ กินข้าวร้อนๆ กับผักสดๆ ไอ้ยะ บอกเลยว่าหรอยได้แรงอก ใครไม่ลองต้องลองค่ะ